ในช่วง Check In AEC วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่กรุงพนมเปญของกัมพูชาค่ะ ซึ่งจะมาดูอีกหนึ่งความสำเร็จของภาคธุรกิจไทยที่เข้ามาขยายตลาดกันในกัมพูชาแห่งนี้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากคุณเตชพลติยพานิชกุล General Manager จากบริษัท ที เค เฉินฟู่จำกัด ที่จะมาพูดคุยถึงโอกาสและก็ความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจที่นี่กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องมองก่อนว่าโอกาสในการเข้ามาดำเนินธุรกิจในกัมพูชาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะในตอนนี้
คือถ้าพูดถึงการลงทุนในกัมพูชาเนี่ยนะครับผมว่าการลงทุนเนี่ยน่าจะมีมากนะครับเพราะว่า คนกัมพูชาหรือประเทศกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยได้นำของเข้ามาซะส่วนใหญ่ได้นำเข้ามาจาก ประเทศไทยจีนมาเลเซียเวียดนามนะครับตลาดอุปโภคบริโภคเนี่ยอย่างเช่นไทยและเกาหลีเนี่ยจะเป็นส่วนมากนะครับ
แล้วพฤติกรรมการบริโภคของเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
ทีวีเนี่ยนะครับเขาจะมีช่องช่องสามช่องเจ็ดช่องสิบเอ็ดก็คือเขาสามารถรับชมข่าวสารจากประเทศไทยได้
อืม
ทำให้เขาเกิดการซึมซับ ประเทศไทยเข้าไปเขาก็จะชอบในพวก ของใช้อุปโภคบริโภคของคนไทย
ถ้าเปรียบเทียบกันเอาว่าเป็นประเทศในกลุ่มใกล้ๆกันอย่าง ซี แอล เอ็ม วี ก็กัมพูชาเนี่ยมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนถ้าเทียบกันแล้ว
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกัมพูชาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องด้านแรงงานนะครับค่าแรงเนี่ยกัมพูชาถือว่าเป็นอันดับต้นๆถ้าสมมุติว่าเป็นในด้านเทคโนโลยีหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าเวียดนามเนี่ยอาจจะมาเป็นอันดับหนึ่งในด้านการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นในด้านทรัพยากรและธาตุป่าไม้อัญมอัญมณีนะครับก็น่าจะเป็นพม่านะครับเพราะว่าที่ดินหรือทรัพยากรเขายังมีเยอะอยู่
ถ้าในแง่ของภาคธุรกิจเองส่วนหนึ่งคือเรื่องของตัวบทกฎหมายของเขาเนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อนักลงทุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมว่าเอื้อประโยชน์ได้ดีในระดับหนึ่งแต่ กฎหมายกัมพูชาเนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก
ค่ะ
อย่างเช่น จดทะเบียน
ค่ะ
ภาษีนะครับการจดทะเบียนภาษีเนี่ยอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยจะเป็นการจดครั้งเดียว นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นของประเทศกัมพูชาเนี่ยจะเป็นการต้องต่ออายุทุกๆปีและเอกสารส่วนใหญ่ของเขาจะมีช่วงเวลาการต่ออายุที่แตกต่างกัน
เราอยากจะฝากอะไรถึงภาครัฐของเราบ้างในการที่จะสนับสนุนหรือว่าผลักดันภาคเอกชนของเราให้เข้ามาขยายการลงทุนในพนมเปญหรือว่าในประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนเราบ้างคะ
ประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะผลักดันในด้าน business matching
ค่ะ
จะนำ นักธุรกิจไทยกับนักธุรกิจกัมพูชามาพบปะกันเพื่อที่จะทำ
อ๋อ
business matching ผมสัมผัสมาว่าที่จริงแล้วเขาขาดแรงงานคนงานในระดับกลางถึงสูง นั่นคือความสามารถในการทำ
ค่ะ
management ผมคิดว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีของหรือมีธุรกิจอยู่เขาสามารถส่งออกตัวเอง มาทำงานมาทำธุรกิจมาทำมาเป็นแบบ พนักงานอยู่ที่นี่ได้ อีกด้านหนึ่งคือในด้านภาษา
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเปิด เอ อี ซี ใช่ไหมครับ น่าจะส่งเสริมในด้านนี้เพื่อที่ให้เขาสามารถสื่อสารได้กับคน ที่อยู่ในประเทศ เอ อี ซี ได้ดียิ่งขึ้นครับ
ในตอนหน้าของ Check In AEC ค่ะ จะพาไปเจาะลึกถึงธุรกิจของคุณเตชพลเลยว่าเริ่มต้นที่จะเข้ามาขยายธุรกิจที่นี่ยังไงนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะเข้ามาขยายธุรกิจที่นี่ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ